ในวิถีชีวิตของคนเรา ซึ่งมีช่วงเวลาไม่เกินร้อยปีนั้น จะมีสักกี่ครั้งที่จะมีโอกาสกระทำคุณงามความดีสร้างสรรค์ผลบุญ ดังนั้นเมื่อประสบพบโอกาสจึงควรอย่างยิ่งที่เราท่านจะประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีที่ควรเพื่อสาธารณประโยชน์ เพื่อความดีนั้นจักได้ประจักษ์ต่อปุถุชนรุ่นหลังได้สรรเสริญสืบไป เชกเช่นความดีที่พระเกจิอาจารย์ที่เรารู้จักกันในนามของหลวงพ่อไพรินทร์หรือพระครูสุวิธานศาสนกิจ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเจ้าคณะตำบลในเมืองเขตหนึ่งจังหวัดพิษณุโลก ท่านได้สร้างสมไว้อย่างน่าชื่นชมสมเป็นตัวอย่างที่น่าสรรเสริญของพระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ในยุคนี้ หลวงพ่อไพรินทร์ทันตจิตโต คือชื่อที่ชาวจังหวัดพิษณุโลกคุ้นเคยเป็นอย่างดี โดยเฉพาะผู้ที่นิยมติดตามพิธีกรรมทางศาสนาตามงานใหญ่ๆหรือพิธีกรรมทางการพุทธาภิเษกตามศาสนกิจที่กระทำขึ้นมักจะต้องให้หลวงพ่อไพรินทร์ท่านเป็นแม่งานเสมอๆไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามอื่นหรือวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก หรือชื่อทางการว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารซึ่งท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสอยู่ หลวงพ่อไพรินทร์ท่านได้สร้างสรรค์ผลงานทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาจนกระทั่งท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นโทที่พระครูสุวิธานศาสนกิจ ซึ่งนอกเหนือจากงานทางด้านทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วหลวงพ่อไพรินทร์ท่านยังสร้างงานสาธารณประโยชน์ในด้านของการสังคมสงเคราะห์มากมาย ถึงขนาดที่ท่านเสียสละปัจจัยส่วนตัวเพื่อนำไปเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนยากจนในท้องถิ่นทุรกันดาร และเป็นประธานการจัดทุนก่อตั้งกองทุนส่งเสริมวัฒนธรรมในจังหวัดพิษณุโลก จัดสร้างหอสมุดให้กับโรงเรียนพิษณุโลกศึกษาโดยที่ท่านตั้งใจจะปลูกฝังเยาวชนให้มีโอกาสได้ศึกษาหาความรู้ได้ทัดเทียมคนในเมืองหลวง นอกจากจะสร้างงานทางด้านสังคมสงเคราะห์แล้วหลวงพ่อไพรินทร์ท่านยังส่งเสริมงานด้านเผยแพร่พระพุทธศาสนาโดยเป็นผู้อบรมวิปัสสนากรรมฐานให้แก่พุทธศาสนิกชนที่สนใจ และพระสงฆ์สามเณรและอีกนานาประการที่ท่านสร้างคุณประโยชน์จนท่านได้รับพระราชทานโล่ผู้ทำคุณประโยชน์พิเศษ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวโรกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก จึงนับได้ว่าหลวงพ่อไพรินทร์ท่านเป็นพระสงฆ์ผู้สืบทอดหลักพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งหลวงพ่อไพรินทร์ท่านได้อธิษฐานจิตอย่างแน่วแน่ว่าท่านจะขอดำเนินรอยตามองค์พระศาสดาอย่างแท้จริง ดังนั้นความเป็นมาตามประวัติของหลวงพ่อไพรินทร์จึงเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายควรที่จะได้รับรู้และศึกษากันต่อไป ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ท่านได้เป็นมาอย่างไร ท่านจึงค้นพบเส้นทางธรรมะ ที่ส่องแสงสว่างแห่งธรรมะนำให้ท่านได้เดินสู่ทางที่ถูกที่ควรจากอดีตที่ท่านใช้ชีวิตฆราวาสจนถึงวันเวลาแห่งการแปรเปลี่ยนซึ่งหลวงพ่อไพรินทร์ท่านก็เล่าให้ฟังอย่างชัดเจนว่า แรกเริ่มเดิมทีนั้นหลวงพ่อไพรินทร์ท่านกำเนิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พอศอสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตรงกับปีฉลูโดยครั้งกระนั้นท่านมีนามว่าไพรินทร์นามสกุลครามมีเป็นบุตรของโยมบิดาที่ชื่อนายเรียม โยมมารดาชื่อนางสังเวียน มีถิ่นฐานเดิมอยู่ที่บ้านเลขที่ สิบเก้า หมู่ที่ สาม ตำบลมะต้อง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก และครอบครัวของท่านในขณะนั้นก็มีอาชีพกสิกรรม
ไม่อ๋อส่วนปฐมวัยนั้น แรกเกิดเดิมทีนั้น ก็เกิดที่ที่ที่ บ้านหนองแขม ตำบลมะต้องอำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก เป็นบุตร บิดาชื่อ เลียม มารดาชื่อสังเวียน นามสกุลคำมี เมื่อตอนเล็กๆนั้น มารดา อยาก ได้บุตร เพราะว่าไม่มีบุตร เลยมากราบขอหลวงพ่อพุทธชินราช กลับไปบ้าน จึง นิมิตฝันไปว่า หลวงพ่อพระพุทธชินราช ได้ประทานสร้อยเพชรให้หนึ่งเส้น เมื่อกำเนิด หลังจากนั้น ได้ได้แพ้ท้อง อาตมา แล้วก็ กำเนิดอาตมาขึ้นมา เป็น จึงให้ชื่อว่าไพรินทร์ ตามชื่อนิมิต
แต่แล้วชีวิตของท่านก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แห่งชีวิต ซึ่งติดตามได้หลังจากพักกันสักครู่ก่อนนะครับ เมื่อวันคล้ายวันเกิดครั้งที่ ยี่สิบ ของชายไทยทุกคนมาถึง เสมือนหนึ่งว่าเส้นทางเดินของชีวิตเกิดทางแยกระหว่างทางธรรมะและทางโลกได้เกิดขึ้น และตามวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวไทยนั้น ชายไทยทุกคนสามารถอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์เพื่อศึกษาพระธรรม ขัดเกลาจิตใจให้เป็นผู้รู้ผิดชอบชั่วดี แยกแยะความดีความเลวได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกับหลวงพ่อไพรินทร์ ซึ่งชีวิตของท่านได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่ท่านเลือกได้อย่างเหมาะสม นั่นก็คือเส้นทางแห่งความสงบของร่มกาสาวพัสตร์ด้วยการอุปสมบท หลังจากที่ท่านศึกษาสำเร็จมัธยมศึกษาปีที่ห้าจากโรงเรียนอินทภูติพิทยา อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกเรียบร้อยแล้ว ท่านได้หันเหชีวิตสู่เส้นทางธรรมะณ พัทธสีมาวัดสนามชัย ตำบลมะต้อง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสาม โดยมีพระครูสถิตวีรธรรม วัดสันติการาม ตำบลวงค้อง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก เป็นพระอุปชฌาย์ ซึ่งหลังจากนั้นหลวงพ่อไพรินทร์ท่านก็ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดธรรมจักรกับหลวงนาคือพระโสพลปริยัติธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองพิษณุโลก และที่นี่เองที่หลวงพ่อไพรินทร์ท่านเรียนจนจบนักธรรมชั้นเอก และเป็นองค์สอนวิปัสสนากรรมฐานแก่พุทธบริษัททั่วไปที่สนใจ ด้วยความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษของท่านโดยครั้งกระนั้นมีคณาจารย์จากสถาบันราชภัฏพิบูลสงครามและจากมหาวิทยาลัยนเรศวรมาเป็นลูกศิษย์ขึ้นกรรมฐานกับท่านจำนวนมาก ด้วยความชื่นชมและศรัทธาในวิชากรรมฐานของท่าน และต่อมาท่านก็ได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หลวงพ่อไพรินทร์ท่านเล่าให้ฟังว่า วิชาวิปัสสนากรรมฐานของท่านนั้นท่านได้ศึกษามาจากครูบาอาจารย์ของท่านทางภาคเหนือ เช่นพระครูบาพรหมจักรวัดพระพุทธบาทตากผ้าจังหวัดลำพูน ครูบาธรรมชัยวัดทุ่งหลวงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ และครูบาวงวัดพระบาทห้วยต้มจังหวัดลำพูนพร้อมทั้งพระครูบาวัดดอนตันอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน นอกจากจะศึกษาจากพระคณาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคในยุคนั้นแล้ว หลวงพ่อไพรินทร์ท่านยังได้มีโอกาสศึกษาสรรพวิชาจากตำราของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน ซึ่งชาวบ้านขนานนามท่านว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเมืองพิจิตร ซึ่งตำราที่ท่านได้ศึกษานั้นท่านได้ไปศึกษาจากวัดเก่าของหลวงพ่อเงินนั่นก็คือวัดท้ายน้ำและโดยเฉพาะตำราอันมีค่ายิ่งของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ ซึ่งเป็นพระคณาจารย์ที่ได้รับการยอมรับกันว่าท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในด้านวิชาต่างๆอย่างแท้จริง ประกอบกับการศึกษาจากพระมหาโพธิ์วัดคลองมอนศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และอาจารย์ที่สำคัญอีกรูปหนึ่งของหลวงพ่อไพรินทร์ที่จะขาดเสียไม่ได้ก็คือหลวงปู่บุญมีทิตาจาโรแห่งวัดเกาะจังหวัดสุโขทัย จะเห็นได้ว่าครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อไพรินทร์แต่ละท่านที่กล่าวมาแล้วนั้นล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิอาจารย์พระคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงในแต่ละด้านเป็นที่ยอมรับกันเป็นอย่างดีนอกจากนี้หลวงพ่อไพรินทร์ท่านยังมีอาจารย์ที่เป็นฆราวาสอีกท่านหนึ่งก็คือปู่คำบ้านท่าชัยอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย ซึ่งเดิมท่านเป็นสามเณรบวชอยู่กับสมเด็จลุนแห่งประเทศลาวแล้วท่านก็เดินธุดงค์มาจนลาสิกขาบทที่บ้านท่าชัยโดยท่านใช้ชีวิตรักษาอุโบสถศีลนุ่งขาวห่มขาวภาวนาธรรมมีชื่อเสียงว่าเป็นผู้รู้อีกท่านหนึ่งของจังหวัดสุโขทัย และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของพระอาจารย์ของหลวงพ่อไพรินทร์ซึ่งจะกล่าวได้อย่างเต็มปากว่ามากมายจริงๆสำหรับวิชาต่างๆที่หลวงพ่อไพรินทร์ท่านได้ร่ำเรียนมา นอกจากการเรียนแล้วการปฏิบัติของท่านก็ดูจริงจังเคร่งครัดจนกระทั่งท่านออกเดินธุดงค์แสวงหาสถานที่วิเวกภาวนา
ในด้านการธุดงค์ครับหลวงพ่อครับอยากจะให้เล่า
ธุดงค์นั้นก็ สมัยอาตมาในเมืองก็ไม่มีอะไรแล้วธุดงค์บ้านเมืองก็เจริญรุ่งเรืองแล้ว ธุดงค์ก็ธุดงค์ไป ส่วนมากไปกราบคารวะครูบาอาจารย์ แล้วก็นอนตามป่าเขาลำเนาไพรบ้างก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรจะมีบ้างก็ ก็ จะพูดในที่นี้ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเหมาะสม <laughs> ก็มีบ้างมีบ้างพอสมควร ของอย่างนี้เป็นเป็นปัจจัตตังเป็นเฉพาะตน ดูได้เฉพาะตน ผู้ปฏิบัติ ก็อาจจะเชื่อ ผู้ไม่ปฏิบัติก็อาจจะไม่เชื่อมันเป็นดาบสองคม เราพูดไปเล่าไปก็จะ ไม่สมควรแก่สมณวิสัย จะไม่เหมาะสม
จากวันนั้นจนสู่วันนี้มีเรื่องราวอีกมากมายเกิดขึ้น อีกสักครู่เราจะมาติดตามกันต่อครับ อดีตที่ผ่านมาของหลวงพ่อไพรินทร์ ทันตจิตโต แห่งวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก ดูเหมือนท่านจะใช้เวลาแทบค่อนชีวิตในการแสวงหาวิชาต่างๆ ที่ท่านทุ่มเทในการศึกษาวิชาเหล่านั้นอย่างจริงจัง พร้อมทั้งท่านยังปฏิบัติอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด
เสร็จจากการศึกษา เล่าเรียนหน้าแล้ง มีความใฝ่ฝันเห็น มา เห็นการประพฤติปฏิบัติของ พระเกจิอาจารย์ซึ่ง ท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่เราเกิดเลื่อมใสศรัทธา จึง มีความมุ่งหวังว่าเออเรานี่ น่าจะ ลองใช้ชีวิตนักบวชดู เลยเริ่มสนใจเกี่ยวกับ เรื่องการปฏิบัติธรรม มีครูบาอาจารย์ที่ไหนก็ไปเสาะแสวงหา ขอคำแนะนำการปฏิบัติจากท่าน มีอาจารย์ที่ท่านสำเร็จทางจิตเราก็ไปฝากตัวเป็น เป็นลูกศิษย์ ทั้งเป็นฆราวาสก็มีเป็นพระก็มี หลายรูปด้วยกัน แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ได้สิ้นชีวิตไป หมดแล้ว ที่ จำได้ในสมัยนั้นก็ หลวงพ่อวัดดอนตันท่านมีชื่อเสียง อาตมาภาพก็ ขึ้นล่องระหว่างเมืองน่านกับพิษณุโลกอยู่เรื่อยๆไปฝากตัวเป็นศิษย์ของท่าน ก็ได้วิชาความรู้ จากท่านมาพอสมควร เที่ยวขึ้นล่องอยู่จังหวัดน่านหลายปี มีโอกาสก็ธุดงค์ไปตามป่าบ้าง แต่ก็ไม่มากนักเพราะว่า เราจะต้องกลับมาศึกษาเล่าเรียน อย่าง สำนักที่เราเคยอยู่อาศัย ด้วยใจรัก ในทางนี้ เมื่อมีมีอาจารย์ดีที่ไหนก็ไป เที่ยวไปอีก สมัยอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลก็เคยไป ขอคำแนะนำจากท่าน เคยไปไปนอนเช่นอาจารย์วัน อาจารย์ฟั่นอาจารย์บุญมานี่เคยไป ขอคำแนะนำจากท่านเคยไปจำวัดจำอะไรกับท่าน ที่ อย่างอาจารย์วันกับที่สองดาวก็เคยไป ส่วนอาจารย์ที่ ได้รับการถ่ายทอดทางวิทยาคมจริงๆนั้น คือหลวงปู่บุญมี แห่งวัดเกาะจังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็น เกจิอาจารย์ที่ท่านสำเร็จ วิชา อาตมาภาพเห็นความอัศจรรย์ทางจิตก็จึงไปฝากตัวเป็น ศิษย์รับใช้ท่านอยู่หลายปี ไปช่วยท่านสร้างวัดวาอารามจนเจริญรุ่งเรือง หลวงพ่อเห็นใจในความมุมานะ มีอะไรหลวงพ่อได้ถ่ายทอดให้หมด เท่าที่หลวงพ่อจะถ่ายทอดได้ อาตมาก็ได้รับการถ่ายทอดจากหลวงพ่อ ก็ ทำได้ บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็ยัง ยังมีเชื้อสายหลวงพ่ออยู่ยังพอทำได้ <laughs> แต่ก็คงจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ถึงหลวงพ่อเพราะหลวงพ่อท่าน ศักดิ์สิทธิ์มากๆเมื่อหลวงพ่อ ท่าน มรณภาพไปแล้ว อาตมาก็ ใช้ วิชาเหล่านั้น มาสงเคราะห์ศิษย์บ้างอะไรบ้าง ก็จะ ได้รับประโยชน์บ้างพอสมควร
ซึ่งนอกเหนือจากนี้ ท่านจึงได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิปัสสนากรรมฐานอีกท่านหนึ่งและเป็นผู้ดำเนินศาสนพิธีต่างๆรวมไปถึงการอ่านการเขียนภาษาขอมที่ท่านมีความถนัด จนทั้งพระสงฆ์และฆราวาสให้การยอมรับ แต่ท่านก็มิใช่จะเพียงแต่การปฏิบัติเท่านั้น งานทางด้านสาธารณประโยชน์และงานทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเผยแพร่พระธรรมในด้านต่างๆของท่านก็มีมากมาย สุดจะบรรยายได้อย่างหมดสิ้น จนในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลในเมืองเขตหนึ่ง เป็นเจ้าอธิการไพรินทร์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ท่านได้รับพระบัญชาจากสมเด็จพระสังฆราชให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง และในพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก หลวงพ่อไพรินทร์ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นฐานานุกรมที่พระปลัดไพรินทร์ในฐานานุศักดิ์ของพระวรยานมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก และในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าที่ผ่านมานี้ ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นโทในพระราชทินนามพระครูสุวิธานศาสนกิจพัดยศจปรซึ่งมีความหมายว่าผู้แจกแจงกิจในพระพุทธศาสนาอันดีแล้ว
มีธรรมะประจำใจง่ายๆอยู่อย่างเดียวคือ เป็นผู้ให้แล้วสบายใจ เรามีอะไรเราให้เขาหมด ให้ทุกอย่างที่เราจะให้ได้ แค่นี้เอง ทุกคนถ้าเป็นผู้เสียสละเป็นผู้ให้แล้ว โลกจะสันติ โลกจะสมดุลกัน จะไม่มีการเหลื่อมล้ำจะต่ำสูง รู้จักเกื้อกูล รู้จักให้กันโลกจะสงบร่มเย็น
จากทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งอันเป็นเพียงปลีกย่อยของความดีงามที่หลวงพ่อไพรินทร์ท่านได้สร้างสมมา ซึ่งควรแล้วที่จะสรรเสริญกราบไหว้สักการะในฐานะพระสงฆ์ผู้เจริญแล้วด้วยจิตที่บริสุทธิ์สดใส สมกับความศรัทธาจากพุทธบริษัททั้งหลาย จึงน่ายกย่องไว้เป็นตัวอย่าง และเพื่อความเป็นสิริมงคลชัยแห่งชีวิตของทุกท่าน จึงขออาราธนาจากหลวงพ่อไพรินทร์ทันตจิตโตหรือพระครูสุวิธานศาสนกิจ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกให้แก่ผู้ชมทุกท่านณบัดนี้
โอกาสนี้ผมก็ขออาราธนาพระคุณเจ้าให้พรท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานทางบ้านอยู่เวลา
อ๋อ ในโอกาสนี้อาตมาภาพ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะอำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายที่ชมรายการอยู่ทางบ้าน ก็ขออ้างอิงเอาอำนาจของหลวงพ่อพระพุทธชินราช จงประทานบันดาลความสุขให้แก่ปวงชนชาวไทย และผู้ชมรายการทุกท่านทุกคนเทอญ
ธัมมัง สรณัง คัจฉา สังฆัง